อ่ะ เริ่มนะครับก็ สวัสดีนะครับก็เป็นคลิปที่สองสำหรับสัปดาห์สัปดาห์นี้นะฮะ เป็นเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแล้วก็สเปกตรัมและการแปลความหมายนะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็อยู่กับสี่ทับสองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวห้องอื่นๆเนี่ยก็จะได้ดูนะครับสเปกตรัมเหมือนกันนะครับเราเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับมันมันอะไรที่มันเหมือนเหมือนกับเป็นแถบสเปกตรัมหรือว่าเป็นเป็นเส้นสเปกตรัมอย่างไรนะครับก็ได้ดูไปเมื่อกี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็คนที่อยู่ทางบ้านก็ฟังไปก่อนละกันนะครับก็ ห้องอื่นๆก็จะได้มาดูกันนะครับเดี๋ยวกูแชร์ไปให้ทาง stream เช่นเคยนะก็มาดูกันนะครับสิ่งที่เราจะดูวันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีว่าเออสเปกตรัมเนี่ยเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับสเปกตรัมก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหนูนะหนูก็สามารถจะคำนวณความถี่ก็ได้นะครับความยาวคลื่นได้ไหม ได้พลังงานได้ไหมได้โดยใช้สมการของพลังได้เลยนะครับอยู่ในคลิปแรกก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองโอเคมาดูครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสเปกตรัมแล้วก็การแปลความหมายนะครับสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้เกี่ยวกับสเปกตรัมซึ่งซึ่งซึ่งก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวหนึ่งนะฮะ เอ่อเมื่อกี้เหมือนครูบอกนะครับถ้าสมมุติว่าเหมือนเรามองแสงขาวเงี้ยแสงจากดวงอาทิตย์นะครับเราจะมองเห็นเป็นสีขาวเราเราไม่แยกไปเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนู ใช้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ช่วยในการมองนะครับเช่นเช่นใช้ปริซึมหรือว่าใช้เป็น grating นะครับในการมองเมื่อกี้เพื่อนในในชั้นเรียนก็ใช้ grating มองมองเห็นเป็นยังไงครับเป็นเป็นเส้นหรือเป็นแถบครับ เป็นเป็นแถบนะครับแถบสีอะไรบ้างครับ สีรุ้งก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองสีแดงใช่ไหมเออนะครับเราก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้เลย ไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราเรียกว่าแถบสเปกตรัมนะครับแถบสเปกตรัม อ่ะ ซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นเป็นปื้นๆนะครับทำไมมันเป็นแถบเนื่องจากว่ามันมีสารประกอบรอบตัวเรานี่อยู่เยอะนะครับที่ที่อยู่ในอากาศเหล่านี้แล้วทีนี้ว่าแสงขาวมันมานะครับเป็นพลังงานแสงก็มาแล้วเกิดเกิด สารประกอบหลายๆตัวนะครับก็เลยเส้นมันเลยมากจนแยกไม่ออกเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรวมกันเป็นแถบนะครับแต่ก็สามารถที่จะแยกออกเป็นช่วงความยาวคลื่นม่วงกลางน้ำเงินเขียวเหลืองแสดงแต่ยังไม่สามารถที่จะแยกให้เป็นชัดเจนเป็นเป็นเส้นได้เนื่องจากว่าเส้นมันเยอะมาก อ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาจำเพาะเจาะจงนะครับจำเพาะเจาะจงนิดนึงถ้าเราสมมุติเราเราไม่ได้ดูสารประกอบเราดูที่มันเป็นธาตุ ธาตุอิสระธาตุเดี่ยวๆกัน นะครับเช่นอะไรบ้างเช่นไฮโดรเจนเมื่อกี้ที่เราดูนะครับเช่นเช่นอะไรนีออนใช่ไหมครับเมื่อกี้อาร์กอนแล้วเราเราเรายังใช้อุปกรณ์ตัวเดิมเช่น grating ในการมอง หนูสามารถที่จะแยกเห็นเป็นเป็นเส้นไหมครับอ่าเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นก็เมื่อกี้ไซมอนถ่ายรูปเดี๋ยวไซมอนไปโพสในทีมด้วยนะไซมอน โพสอะไรยัง ไปไปไปที่ห้องโครงสร้างอะตอมมันม่อน แล้วม่อนก็ไปโพสแต่ว่ายังไม่ต้องโพสตอนนี้ โอเคไหมม่อนโอเคม่อนสุดยอดมากม่อนทำงานตรงเวลานะใครไม่ตรงเวลานี่อายม่อนนะฮะ โอเคทีนี้เวลาหนูมองนะครับหนูมองมองมองเนี้ยหนูจะเห็นเป็นเส้นเลยนะครับซึ่งซึ่งเหมือนที่ครูบอกนะครับเหมือนที่ครูบอกก็คือเส้นสเปกตรัมของธาตุเนี่ยนะครับมันก็คล้ายๆเป็นเป็นลายพิมพ์นิ้วมือของธาตุนั้นเลย นะเหมือนของเราเนี่ยเราก็มีลาย พิมพ์นิ้วมือหรือเอ่อ fingerprint นะครับเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเราลายพิมพ์นิ้วมือของแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันเลยนะเช่นกันนะครับของธาตุมันก็จะเป็นชุดสเปกตรัมที่เหมือนกับลายพิมพ์นิ้วมือของมันสามารถที่จะตรวจสอบเอกลักษณ์ของมันได้ว่าธาตุที่เราสนใจเนี่ยเป็นตัวไหนโดยใช้ข้อมูลจากชุดของสเปกตรัมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเห็นไหมครับมี mercury นะครับมี mercury เห็นไหมฮะ mercury ก็จะเป็นชุดสเปกตรัมแบบนี้แหละ มีซีรีส์แบบนี้ นะครับเมื่อกี้เราดูของใครครับนีนีออนก็จะเป็นสีส้มๆแต่ว่าเนื่องจากว่ามันพอเราดูเนี่ยมันเกิดการสะท้อนหรือหักเหของแสงแยกออกเป็นทางซ้ายชุดหนึ่งทางขวาชุดหนึ่งมันเหมือนกับเป็น mirror image มันเหมือนกับเป็นสะท้อนกระจกกันนั้นอ่าแต่ว่าเราต้องเลือกดูฝั่งใดฝั่งหนึ่งเอานะครับแต่ว่าพอเราดูปุ๊บเนี่ยมันถ้าเอ่อ grating เราเอียงนิดหนึ่งมันก็จะสะท้อนแล้วเป็นเป็นสองอันนะครับแต่ว่าอันจริงๆแล้วมันมีข้างเดียวแหละนะอะไรอีกเราดูไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนก็เราจะดูเป็นเส้นคล้ายๆแบบครับเมื่อกี้ ประมาณนี้เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะขึ้นอยู่กับว่าที่เราดูเนี่ยแล้วก็มีการสอดแทรกสะท้อนของของแสงข้างนอกมาบ้างหรือเปล่านะครับประมาณนั้น แล้วมันก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเหมือนที่ครูบอกนะครับหนูจะเห็นว่าถ้าแต่ละตัวเนี่ยนะไฮโดรเจนฮีเลียมนีออนโซเดียมเมอร์คิวรีไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็น fingerprint หรือเป็นเอกลักษณ์ของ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 แต่ละตัวก็สามารถจะตรวจสอบได้ว่าธาตุที่เราสนใจเนี่ยเป็นเป็นของธาตุตัวไหนโดยใช้ข้อมูลจากชุดสเปกตรัมนะ ดูจากจาก database ของมันโอเค ทีนี้นอกเหนือจากสเปกตรัมแล้วนะครับเด็กๆสามารถที่จะ ดูสีของเปลวไฟได้อีกด้วยนะครับเปลวสีของเปลวไฟของธาตุทีนี้สีของเปลวไฟของธาตุเนี่ยนะ concept อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าครูคงไม่ได้เอามาให้ดูนะครับเนื่องจากว่าพอเป็นสีของเปลวไฟเนี่ยนะครับ มีต้องต้องเผา ต้องเผาแล้วดูสีของมันนะฮะอย่างปีที่แล้วนะครับปีปีที่แล้วก่อนหน้านี้ครูเบสได้เผานะห้องพังพินาศย่อยยับกันไปเลยทีเดียว โต๊ะพังไปเลยนะครับแต่ว่าเอ่อถ้ามีเวลาก็เผาได้นะแต่ว่าเอ่อมันก็ต้องต้องระวังนิดนึงนะ ครับแต่ว่าครูเบสก็จัดประสบการณ์ตรงไว้ให้นะครับแต่ว่าหนูสามารถจะดูได้จากคลิปอะไรแบบนี้มันก็สามารถจะเรียนรู้ได้นะครับ keyword มันอยู่ตรงนี้นะครับ keyword มันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ว่าสีของเปลวไฟนะครับสีของเปลวไฟก็จะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันคล้ายๆสเปกตรัมแต่ว่าเอกลักษณ์ที่ว่านั้นสีของเปลวไฟที่ปรากฏที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยจะมาจากส่วนที่เป็นโลหะเท่านั้น อ่าเพราะนั้นอะไรที่เป็นโลหะหนูก็ต้องไปดูในตารางธาตุ นะตารางธาตุโลหะเนี่ย ถ้าในปกที่เป็นหนังสือเนี่ยจะ ใช้เป็นสีเขียว อ่าที่เป็นสีเขียวนี่เป็นโลหะหมดเลยนะส่วนที่เป็นสีฟ้าจะเป็นสีของอะ โลหะส่วนที่อยู่ตรงกลางเป็นสีชมพูจะเป็นกึ่งโลหะนั่นคือในปกสมุดเอ้ยปกหนังสือของสสวทนะครับก็ อ้างอิงตามนั้นทีนี้ ยกตัวอย่างสารประกอบสารประกอบ เนี้ยสารประกอบโซเดียมคลอไรด์กับโซเดียมซัลเฟตนะครับโซเดียมซัลเฟต สารประกอบตัวนี้มีส่วนที่เหมือนกันก็คือมีโลหะที่เป็นองค์ประกอบตัวเดียวกัน โลหะตัวนั้นคือโลหะ โซเดียม นะโซเดียมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเผาแล้วเนี่ยหนูก็จะได้สีเปลวไฟของโซเดียมก็จะออกสีอะไรเอ่ย เออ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 เหลืองเหลืองส้มส้มประมาณเนี้ยนะครับนั่นคือถ้าสมมุติว่าไปเผาสารประกอบที่มีโลหะ copper เป็นองค์ประกอบ copper copper จะได้สีอะไร สีเขียวไม่ว่าสารประกอบตัวไหนก็แล้วแต่แต่ถ้ามี copper โลหะ copper เป็นองค์ประกอบก็จะได้สีเป็นไงครับเขียวเหมือนกัน โอเคไหม นะนั่นคือเป็นเอกลักษณ์สรุปนะครับเอกลักษณ์ของสเปกตรัมก็ธาตุนะครับสเปกตรัมเออเอกลักษณ์ของของของสารประกอบที่เป็นสีของเปลวไฟก็ได้มาจากอะไรครับโลหะเท่านั้น โอเคเดี๋ยวไปสรุปกันนะครับอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดูคลิปแล้วก็ไปสรุปในสมุดแล้วก็เจอกันวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งนะครับทุกห้องเลยนะเดี๋ยวแชร์ไปให้ก็บอกไปเลยทุกวันอาทิตย์ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งนะครับจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนในสัปดาห์นั้นๆนะครับก็ทำในใน ทีมได้เลยนะครับคลิกไปแล้วก็เป็นกขกงนะโอเคมาต่อเราสรุป ทีนี้เกริ่นมาเยอะแล้วนะครับ <coughs> เอ่ออันนี้ก็จะได้สรุปว่าสเปกตรัมนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะนะเมื่อกี้เป็นความสำคัญแล้วก็เป็นจุดเน้นของของของสเปกตรัมว่ามันสำคัญยังไง นะครับเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างทั้งสเปกตรัมและเปลวไฟของธาตุและสารประกอบนะครับโดยเฉพาะเปลวไฟของสารประกอบที่มีโลธาตุที่เป็นโลหะเป็นองค์ประกอบก็จะได้สีเดียวกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าแต่ถ้ามาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเอ่อมาลงลึกในรายละเอียดว่าสเปกตรัมนี้มันเกิดขึ้นได้ไง นะครับการศึกษาสเปกตรัมบ่งบอกอะไรเราแล้วก็ได้อะไรจากการศึกษาสเปกตรัมว่าอย่างนั้นนะครับ <coughs> การเกิดสเปกตรัมนะครับเกิดขึ้นในอะตอมนะครับในอะตอมของธาตุเลยล่ะนะอะตอมของธาตุทีนี้สิ่งที่ทำให้เกิดสเปกตรัมเนี่ยเกิดจากอิเล็กตรอนอ่าอิเล็กตรอนนะครับการเปลี่ยนแปลงของอิเล็กตรอนนะฮะ นิวโปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสอยู่นิ่งๆแต่ว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะเอ่อคนที่ศึกษาเนี่ยนะสเปกตรัมเนี่ยก็คือนิวโบนะครับเพราะฉะนั้นความรู้เกี่ยวกับสเปกตรัมทั้งหมดก็จะได้มาประมวลแล้วก็เสนอเป็นแบบจำลองอะตอมของโบนะครับโบนิวโบนิวโบโบไม่ใช่แต่มันหมาโอเคมานะฮะเอ่อนิวโบสรุปว่านะครับว่าสเปกตรัมเนี่ยตกลงเนี่ยสิ่งที่มันเกิดสเปกตรัมเนี่ยเกิดจากและก็สีของเปลวไฟด้วยนะเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับทั้งสีเปลวไฟและก็สเปกตรัมที่ได้เกิดมาตอนแรกมันเกิดจากอิเล็กตรอนเนี่ยมันเปลี่ยนระดับพลังงานอ่ะเกิดจากอิเล็กตรอนมันเปลี่ยนระดับพลังงานทีนี้ถ้าบอกว่ามันเปลี่ยนระดับพลังงานแสดงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยที่โคจรรอบนิวเคลียสเนี่ยจะมีแค่ระดับพลังงานเดียวได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับบอกว่ามันเปลี่ยนระดับพลังงานถ้ามีอันเดียวแล้วมันจะไปเปลี่ยนกับใครถูกไหมฮะตรงกลางนิวเคลียสถูกไหมครับบอกว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนระดับพลังงานแสดงว่าต้องมีหลายหลายระดับพลังงานที่อยู่รอบๆนิวเคลียสจะอยู่วงโคจรเดียวระดับพลังงานเดียวเป็นไปไม่ได้ต้องมีมากกว่าหนึ่งระดับพลังงานถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลองดูยกตัวอย่างมาให้สักสองระดับพลังงานนะฮะระดับพลังงานแรกอยู่ใกล้นิวเคลียสใช้สัญลักษณ์นะครับว่า n เท่ากับหนึ่งก็คือนับออกจากนิวเคลียสนะชั้น n นี่คือชั้นระดับพลังงานนะครับถ้าไกลออกมาหน่อยก็เป็น n เท่ากับสอง n นี่คือระดับพลังงานนะนะทีนี้บอกว่าไงนะครับการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงานดูงี้นะครับจุดสีแดงคืออิเล็กตรอนนะตอนนี้นะครับตอนนี้สภาวะที่อิเล็กตรอนอยู่ปกติเนี่ยปกติเนี่ยเราเรียกว่าสภาวะพื้นหรือ ground state นะก็คือเป็นอิเล็กตรอนที่อยู่ของมันนะครับปกติของมันนะครับอันนี้เป็นอะตอมไฮโดรเจนไฮโดรเจนมีหนึ่งเอ่อปกติไฮโดรเจนก็จะมีระดับพลังงานเดียวนะครับนะที่อิเล็กตรอนอยู่เป็นประจำเป็นเป็นเป็นพื้นฐานของมันเราเรียกสภาวะนี้สภาวะสภาวะพื้นหรือ ground state นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันได้รับพลังงาน นะครับรับพลังงาน ครับพลังงานพลังงานที่ได้รับเนี่ยนะ อาจจะเป็นอะไรเอ่ยเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับเป็นเป็นเป็นพลังงานแสงก็ได้อิเล็กตรอนที่อยู่สถาภาวะพื้นเมื่อกี้ จะขยับไปอยู่ระดับพลังงานที่สูงกว่าเดิม แล้วแต่มันเอามันกินพลังงานเข้าไปเท่าไหร่ นะแต่มันจะต้องพอดีกับระดับพลังงานที่มันจะขึ้นไปอยู่ ต้องพอดีเป๊ะๆนะครับนะ เราเรียกสภาวะใหม่ที่อิเล็กตรอนขึ้นไปอยู่ระดับพลังงานที่สูงกว่าเดิมว่า สภาวะกระตุ้น นะครับ ถ้ายกตัวอย่างมาสองระดับพลังงานก็คืออยู่ชั้นที่สองนะนะนะครับตอนแรกอยู่ชั้นที่หนึ่งเรียกว่าสภาวะพื้น นะ สภาวะกระตุ้นเนี่ยอิเล็กตรอนจะอยู่ชั่วคราว นะชั่วคราวแป๊บเดียวแล้วหลังจากนั้นอิเล็กตรอนก็จะคายพลังงานแล้วกลับมาอยู่ที่เดิม นะครับ อ่ะ ที่เดิม แล้วก็พร้อมกับปล่อยพลังงานแสงออกมานะครับพลังงานแสงนั้นก็จะเป็นสเปกตรัมให้เราเห็น นะโอเคสรุป สรุปนิดนึง สรุปสรุปตอนแรกอิเล็กตรอนอยู่ ที่เดิม เราเรียกสภาวะนี้ว่าสภาวะพื้นอ่าเมื่อไรก็ตามถ้าได้รับพลังงานเข้าไปอิเล็กตรอนตัวนี้ ก็จะขึ้นไปอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้นอ่าชั้นไปสองละ ถูกไหมครับเรียกสภาวะนี้สภาวะอะไร กระตุ้นสภาวะนี้จะอยู่ชั่วคราว แล้วหลังจากนั้นอิเล็กตรอนก็จะคายพลังงานออกมาพร้อมกับหล่นลงมาอยู่ในระดับพลังงานที่ต่ำกว่าเดิม ต่ำกว่าเดิมนะไม่จำเป็นต้องอยู่สภาวะพื้นเสมอไป ขอให้ต่ำกว่าตอนแรกเอ้ยต่ำกว่าตอนที่สภาวะกระตุ้นก็พอขึ้นไปอยู่สภาวะกระตุ้นแล้วก็กลับมาอยู่ระดับพลังงานที่ต่ำกว่าเดิม อันไหนก็ได้ขอให้ต่ำกว่าสถานะกระตุ้น แล้วพร้อมกับปล่อยพลังงานออกมานะครับพลังงานนั้น นะครับหล่นลงมาแล้วนะหล่นปั๊บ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 นะครับ อ่ะหล่นออกมาแล้วพร้อมกับปล่อยพลังงานออกมาพลังงานนั้นเรียกว่าสเปกตรัม ประมาณนั้น นะโอเค อ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง สมมุติว่า อ่ะสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าครู เอ่อ ให้อิเล็กตรอนกระตุ้นลงไปนะครับในระดับพลังงานต่างๆเนาะแล้วก็ตกมาอยู่ใน ระดับพลังงานที่แตกต่างกัน ได้สเปกตรัมมาเป็นสองชุด นะครับสองชุดชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง ก็เป็นชุดสีน้ำเงินนะครับชุดสีน้ำเงิน ลองดูนะ อ่า นะครับจากพลังงานสูงลงมาพลังงานต่ำก็จะเกิดสเปกตรัมใช่ไหมครับครูบอกเมื่อกี้นะตอนแรกเป็นสภาวะพื้นกระตุ้นไปพลังงานที่สูงกว่าเดิมแล้วหลังจากนั้นลงมาต่ำ ก็จะได้เกิดสเปกตรัมนะจากสเปกตรัมเมื่อกี้นะครับยกเป็นของสเปกตรัมของไฮโดรเจนเป็นชุดแรกนะครับสมมุติว่าหล่นลงมาที่สองนะครับแล้วแต่เท่าไหร่ก็ได้หล่นลงมาที่สองนะครับคนที่ศึกษานี่ชื่อว่าเบลเมอร์นะครับเบลเมอร์ซีรีส์ซึ่งหล่นลงมา n เท่ากับสองเนี่ยจะเป็นช่วงที่สามารถมองเห็นได้เราเรียกว่า visible ครับเป็นช่วง visible light นะครับ visible เป็นรังสี visible นะครับรังสีเรามีหลายตัวนะครับเป็น ยู วี visible ไอ อาร์ เหล่านี้นะครับ ซึ่งซึ่ง แสงสีเนี่ยก็จะมีพลังงานแตกต่างกันนะครับม่วงก็จะมีสีเป็นไงครับพลังงาน สูงนะครับม่วง กลางน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแดงก็จะเป็นไงนะครับต่ำสุดนะครับลองดูนะครับสีน้ำเงินนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างสมมติว่าเป็นหกมาสอง ห้ามาสอง สี่มาสอง สามมาสองทุกอย่างถ้าลงมาสองนี่จะมองเห็นได้ นะแต่ถ้าลงมาเท่ากับหนึ่งลงมาอื่นๆเนี่ยก็จะมองไม่เห็นละแต่พลังงานสูงกว่าหรือต่ำกว่า ที่มองเห็นได้ค่อยดูกันอ่ะแต่ถ้าลงมาทั้งหมดลงมาสองมองเห็นได้คนศึกษาช่วงนี้เรียกว่าเบลเมอร์นะครับหรือว่าเรียกว่าเบลเมอร์ซีรีส์ลองดูนะครับลองลองลองเปรียบเทียบนี้หกมาสองหกมาสองเส้นยาวไหมครับเส้นยาวไหมยาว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 ห้ามาสองสั้นกว่าเดิมหรือยาวกว่าเดิม สั้นลงสั้นลงถ้าเส้นยาวเปลี่ยนแปลงพลังงานเยอะพลังงานก็จะสูงโอเคไหมครับเหมือนกับหนูตกจากตึกสิบชั้น กับตกชั้นเดียวอะไรเจ็บกว่ากัน สิบ สิบชั้นไม่เจ็บกูกะว่าหนูตายซะก่อนทุย ไม่น่าเปรียบเทียบแบบนี้เลย นะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นตกจากตึกสิบชั้นนะครับตกสูงกับตกต่ำอ่าตกสูงตกต่ำตกต่ำก็เจ็บเลยนะมันอยากตกต่ำนะตกเยอะตกนะระยะห่างเยอะก็จะมีพลังงานเยอะนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นหกมาสองน่าจะเป็นสเปกตรัมเส้นสีอะไรตอบสี ทนได้ <laughs> สีอะไรครับ สีม่วงอ่าสีม่วง อ่าม่วง ห้ามาสองน่าจะเป็นสีอะไรน้ำเงิน อ่าสี่มาสองเป็นสี สีอะไร สี เขียว อ่าสามมาสองก็น่าจะมีพลังงานน้อยสุดน่าจะเป็นสี เออแดง อ่า ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับทีนี้ ในอันที่สองก็จะสามารถจะเขียนได้นะครับก็เขียนได้เหมือนกันนะครับอันที่สองเราก็สามารถจะเขียนได้ว่าเออพลังงานที่สูงที่สุดในซีรีส์ที่สองก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากจากจากไหนมาไหนครับ สีชมพูสีชมพู สูงที่สุดสูงที่สุด หกมาอ่าหกมาหนึ่งอ่าหกมาหนึ่งขอเป็นสีชมพูใช่ไหมครับสีชมพูเพราะว่าหัวใจเราเป็นสีชมพู เกี่ยวกันไหม หกมาหนึ่งพลังงานสูงที่สุดเลยอ่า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  แล้วก็รองลงมาเป็นพลังงานต่ำกว่าเดิม ห้ามา หนึ่งอ่ะต่ำกว่าเดิมนะครับ แล้วอะไรอีกมาสี่มา มาหนึ่ง สามมาหนึ่งสองมาหนึ่งพลังงานก็จะลดหลั่นกันไปนะครับอย่าลืมนะพลังงานสูงความถี่สูงความยาวคลื่นต่ำคลิปแรกเดี๋ยวไปดูนะเหล่านี้นะความถี่พลังงานความยาวคลื่นมีความสัมพันธ์กันยังไงแต่อันนี้คือเราไล่ลำดับพลังงานนะครับจากสูง มา ต่ำนะครับเปลี่ยนแปลงเยอะพลังงานก็จะสูงโอเคทีนี้ถ้าสมมุติว่าหนูเปรียบเทียบทั้งเซตอะเซตที่หนึ่ง เซตที่หนึ่งครับเซตที่หนึ่ง ทั้งหมดเลยลงมาสองกับทั้งหมดเลยลงมาหนึ่งเซตนี้ อ่า อันไหน มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเยอะกว่าครับ ทั้งหมดเลยลงมาสองหรือว่าทั้งหมดเลยลงมาหนึ่ง ที่มีพลังงานเยอะกว่าเอาเปรียบเทียบทั้งเซตนะนะ อ่า อันไหนมีพลังงานสูงกว่ากันครับ อันไหนสูงกว่า อ่าทั้งหมดเลยลงมาหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแกปที่เยอะกว่า อ่าถ้าทั้งหมดเลยลงมาสองอยู่ในช่วง visible หรือมองเห็นได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลย ลงมาหนึ่ง จะมีพลังงานสูงกว่า visible หรือต่ำกว่า visible ครับ อ่าเพราะนั้นสูงกว่าอยู่ในช่วงของรังสี ยู วี เพราะ ยู วี จะสูงกว่า visible ยู วี มาจากคำว่า ultra violet ultra แปลว่าเหนือ violet แปลว่าม่วง อ่าแสงที่มองเห็นได้ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงมากสุดเหนือจากม่วงก็เป็น ยู วี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแดงต่ำสุดต่ำกว่าแดงเรียกว่าอินฟรา เรดคือแดงอินฟราเรดหรือใช้สัญลักษณ์ว่า ไอ อาร์ ต่ำกว่าแดง โอเค นะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับสูงกว่าม่วงเรียกว่า ยู วี ต่ำกว่าแดง อินฟราเรด ตรงกลาง visible light ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเหล่านี้นะครับลงมาปุ๊บทีนี้ เอ สรุปนะครับสรุปข้อมูลจบแล้วจบแล้วจบแล้วสรุปแบบจำลองอะตอมของโบนะครับแบบจำลองอะตอมของโบได้จากการศึกษาสเปกตรัมพอศึกษาอย่างเยอะก็จะออกแบบแบบจำลองอะตอมว่าโอเคตกลงแล้วนิวเคลียสอยู่ตรงกลางอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียสเป็นระดับชั้นพลังงานหลายๆชั้นแต่ความห่างของชั้นระดับพลังงาน นะครับไม่เท่ากันเด็กๆลองสังเกตสรุปหน่อย ความห่างของระดับพลังงานแต่ละชั้น ใกล้นิวเคลียสกับไกลจากนิวเคลียสความห่างหรือว่า gap เนี่ย มีแนวโน้มเป็นยังไงครับ ยิ่งสูง ยิ่งสูง ยิ่งสูงหรือยิ่งห่างจากนิวเคลียส gap เป็นไง อ่า ความแตกต่างของพลังงานของแต่ละชั้นเนี่ยจะแคบหรือน้อยลง ยิ่งสูงยิ่งหนาวเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว เพราะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าแน่นอนจากความแตกต่างก็คือเดลต้า E เลยนะแต่ละชั้นจะมีพลังงานเฉพาะของมันนะถ้าหกมาห้าก็คือจากหกลงมาห้ากับสามมาสอง อันไหนห่างกว่ากัน หกมาห้าแค่ไหนหกมาห้าอยู่ตรงไหนครับหกมาห้าอยู่ตรงเส้นนี้ตรงนี้เองหกมาห้า แล้วสามมาสองอยู่ไหนครับสามมาสองสามมาสองอยู่ตรงนี้ จากจากจากระดับพลังงานที่สามลงมาสองอ่ะ เพราะฉะนั้นหกมาห้ากับสามมาสองอะไรใหญ่กว่า สามมาสองใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นสามมาสองมากกว่าพลังงานก็จะเยอะกว่านั่นเอง <coughs> โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นหกมาห้าก็จะมีพลังงานเป็นไงครับน้อยกว่าสามมาสองนั่นเองเพราะสามมาสองเป็นไงครับว้าวใหญ่มากเลย ส่วนหกมาห้าเป็นไงครับจิ๊ดเดียวแมทครับประมาณนั้นนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวจำไว้นะครับ keyword นะครับสรุปสรุปสรุปก่อนที่จะจบแล้วนะครับสเปกตรัมของอิเล็กตรอนนะครับสเปกตรัมอิเล็กตรอนได้รับพลังงานกระโดดไปอยู่พลังงานที่สูงกว่าเดิม อ่าแล้วหลังจากนั้นอยู่แป๊บเดียว ติดเดียวอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็จะกลับมาพลังงานที่ต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิมนะไม่จำเป็นต้องเป็นสภาวะพื้นเสมอไปนะครับแล้วก็ปล่อยเป็นไงฮะพลังงานแสงออกมาในรูปของ สเปกตรัมโอเคครับประมาณนี้นะครับคลิปไม่รู้กี่นาทีนะครับ stop ก่อน ครับสวัสดีครับทุกคน ฝากกดไลค์กด subscribe